สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 11 เมษายน 2566 ครับรายงานความเคลื่อนไหวจากกรณีที่มีการปล่อยเอกสารลับทางการทหารจำนวนมากนะครับของทางด้านสหรัฐอเมริกาบนโลกออนไลน์นั้นเนี่ยครับซึ่งเอกสารส่วนหนึ่งนั้นก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทหารโดยเฉพาะเกี่ยวกับสงครามยูเครนรัสเซียตะวันออกกลางแล้วก็ข้อขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนซึ่งล่าสุดนั้นมีความเชื่อนะครับว่าเอกสารที่ถูกปล่อยออกมานั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาเองมากกว่าชาติพันธมิตรหรือว่าเจ้าหน้าที่แฮกเกอร์ต่างๆนะครับของชาติศัตรูอย่างเช่นรัสเซียหรือว่าจีนที่นำออกมาปล่อยนะครับในขณะที่มีรายงานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือรายงานที่บอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้แต่ถูกบันทึกเอาไว้ในเอกสารลับฉบับนี้ของเพนตากอนเนื้อหาในเอกสารลับที่สำคัญที่ถูกเผยแพร่ก็คือเรื่องของเครื่องบินจารกรรมลับของอังกฤษเนี่ยครับเกือบโดนรัสเซียยิงขีปนาวุธเข้าใส่เมื่อเดือนกันยายนปี 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กันยายนปี 2565 เมื่อเครื่องบินจารกรรมอังกฤษกำลังบินอยู่นอกชายฝั่งแหลมไครเมียตกเป็นเป้าหมายของขีปนาวุธของเครื่องบินรบซู 27 ของกองทัพรัสเซีย สื่อสหรัฐชี้ว่าหากว่าเครื่องบินของอังกฤษนั้นโดนยิงตกเนี่ยอาจจะกลายเป็นหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้สหรัฐและก็ชาติพันธมิตรนาโต้นั้นเข้าสู่สงครามยูเครนที่รัสเซียนั้นเนี่ยครับกำลังเปิดปฏิบัติการทางทหารอย่างหนักใส่พวกเขาอยู่เครื่องบินจารกรรมลำนี้มักนำมาใช้เพื่อรวบรวมข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นว่าการสื่อสารทางวิทยุซึ่งเขาบอกว่าเครื่องจารกรรมลับอังกฤษที่เกือบโดนยิงตกก็คือ UKRJ โดย RJ นั้นเป็นเครื่องบินสอดแนม RC-135 ที่รู้จักกันในนาม Rivet Joint นะครับทั้งนี้รัฐมนตรีกลาโหมของอังกฤษในตอนนั้นก็คือเบนวอลเลตได้แจ้งต่อรัฐสภาอังกฤษเมื่อเดือนตุลาคมปี 2565 เกี่ยวกับการเผชิญหน้าดังกล่าวโดยเขากล่าวเพียงว่าเครื่องบินรบขับไล่ของรัสเซีย2ลำเข้าบินสกัด RC-135 โดยบินอย่างไม่ระมัดระวังในขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของอังกฤษจะเปิดเผยต่อว่าฝ่ายรัสเซียยิงขีปนาวุธออกมาแต่ทว่าเขาไม่ได้เปิดเผยว่าเครื่องบินจารกรรมลับของฝ่ายตัวเองนั้นตกเป็นเป้าหมายจนเกือบถูกยิงตกมาแล้วเบนวอลเลตแสดงเหตุผลถึงการยิงขีปนาวุธของเครื่องบินรบรัสเซียบอกว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคเท่านั้นภายในเอกสารลับที่รั่วออกมายังพบว่าสหรัฐได้ทำการสอดแนมชาติพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือว่าเกาหลีใต้นะครับโดยในส่วนของเกาหลีใต้นั้นยืนยันว่าจะนำเรื่องเอกสารลับนี้เนี่ยหารือกับทางด้านสหรัฐอเมริกาซึ่งในเอกสารลับระบุว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐกำลังกดดันรัฐบาลของเกาหลีใต้ให้ส่งอาวุธให้ยูเครนด้วยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเอกสารลับที่หลุดกันออกมาจำนวน4ชุดใหญ่ๆด้วยกันแล้วก็ข้อมูลในแต่ละชุดนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลด้านความมั่นคงแทบทั้งสิ้นครับ